การเป็น มันคืออะไรเหรอ หลายคนสงสัยและชอบถามประโยคนี้ค่ะ เราขอตอบด้วยการยกตัวอย่างง่ายๆก่อนว่า ถ้าคุณมีภาพเป้าหมายอนาคต หรือเรียกง่ายๆว่าฝันนะคะ ถ้าคุณฝันอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง แล้วคุณก็บอกกับตัวเองหรือบอกกับใครๆว่า ถ้าฉันมีเงิน3ล้านนะ ฉันจะไปซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟ แล้วฉันก็จะได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟ แบบนี้เรียกว่า มี ทำ เป็น คุณสร้างเงื่อนไขว่า ถ้าฉันมี จุดจุดจุด ฉันถึงจะทำ จุดจุดจุด แล้วฉันก็จะเป็น จุดจุดจุด แล้วถามว่า อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ตอนนี้มี3ล้านไหม โห 3,000 ยังไม่อยากจะควักเลย ดังนั้น ความฝันมันก็คงเป็นความฝันลมๆแล้งๆ ฝันกลางวัน ฝันไปเรื่อยเปื่อย ความฝันไม่เคยเป็นจริงสักที แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะอัพเวลความฝันของคุณ ในเมื่อลงทุนฝันแล้ว มีภาพเป้าหมายอนาคตชัดเจนแล้ว เปลี่ยนจากความฝันให้เป็นความจริงที่จับต้องได้ คุณแค่เปลี่ยนจากมีทำเป็น เป็น เป็นทำมี คุณต้องสวมการเป็นก่อน การสวมการเป็นเหมือนสวมมงนะคะ นึกถึงนางงาม นางงามต้องดูแลตัวเองยังไงล่ะ นึกภาพออกใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากมีร้านกาแฟ คุณต้องสวมการเป็นเจ้าของร้านกาแฟ คือสวมความรู้สึกของการเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้วตอนนี้ มีความหลงไหลและแรงผลักดันตัวเอง ถ้าคุณยังชงกาแฟไม่เป็น ยังชงกาแฟไม่อร่อย แต่คุณสวมการเป็นเจ้าของร้านกาแฟ คุณก็ลงมือทำด้วยการหาที่เรียน เอาตัวคุณเองไปเรียนการชงกาแฟให้อร่อย เรียนรู้ ฝึกชง ฝึกคัดเมล็ดกาแฟ ฝึกคั่วกาแฟ เรียนรู้และฝึกทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องกาแฟ ถ้าคุณยังไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจ ยังไม่รู้เรื่องการตลาดออนไลน์ออฟไลน์ การหาทำเล การออกแบบร้าน การคิดเมนูที่แตกต่าง คุณก็นำพาตัวคุณเองไปเรียนรู้และฝึกในเรื่องนี้ ถ้าคุณยังมีเงินไม่พอ คุณก็หาช่องทาง หาแหล่งการเงิน เรียนรู้ฝึกฝน ไม่ว่าคุณจะยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ตาม คุณเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน ลงมือทำ ทำ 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 ฝึกฝน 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 จนสำเร็จเสร็จสิ้น คุณถึงจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองได้ นี่แหละค่ะ เป็น ทำ มี เริ่มจากเห็นภาพอนาคตของคุณชัดเจนในโลกภายใน สวมการเป็นที่จะทำให้ตัวคุณรู้สึกอยากไปลงมือทำให้สอดคล้องกับภาพอนาคตของคุณ เพื่อให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นจริงในโลกภายนอก ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ สมมุติว่าสัปดาห์หน้าคุณจะไปเที่ยวกับครอบครัว คุณสร้างว่าการเที่ยวครั้งนี้เป็น Happy Family Trip มีการสื่อสาร มีการรับฟังกันและกันด้วยความรัก มีการใส่ใจดูแลกัน ทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกัน มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มสนุกสนาน เมื่อกลับจากทริปแล้วก็ยังคิดถึงความสุข ทุกครั้งที่คิดถึงยังยิ้มออกมาได้อีก อันนี้คุณต้องสวมความรู้สึกว่า คุณเป็นความรัก เป็นความสุข เป็นการฟังด้วยหัวใจ หรือยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในที่ทำงาน คุณสร้างว่า ทีมงานทุกคนมีรอยยิ้มสดใสให้กัน ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ทุกคนสนุกกับงานที่ทำ และพร้อมเรียนรู้ พร้อมพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ แบบนี้คุณต้องสวมความรู้สึกว่า คุณเป็นความสุข เป็นความสนุก เป็นการเติมเต็ม เป็นการเรียนรู้ เป็นการแบ่งปัน เป็นความเชื่อมั่น หรืออื่นๆที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสร้างค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากนะคะ การเป็นสำคัญมาก เพราะเป็นตัวช่วยให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบัน การเป็นจะนำพาคุณเดินไปตามเส้นทางชีวิตที่คุณออกแบบด้วยตัวเอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณสร้าง วันนี้ถ้าคุณมีภาพอนาคตของคุณชัดเจนแล้ว สวมการเป็นด้วยนะคะ เรารู้ว่าคุณทำได้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ